ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพารวยน้องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้บรรยากาศสดๆที่วัด ปู่ธุดงค์อุบลนะคะตามที่ปู่ได้เล่าบอกนะคะว่าจะทำโบสถ์ใหม่นะคะหลังจากที่หลังคารั่วนะคะฝนก็ตกนะคะท่านผู้ชมเวลาฝนตกมา ก็คือท่วมหมดไม่สามารถอยู่ในนั้นได้นะคะทำวัดเย็นก็ลำบากนะคะวันนี้ปู่ก็ทางวัดก็ได้รื้อทำการรื้อนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทำการต่อเติมนะคะถ้าใครอยากร่วมบุญเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรปู่อุบลให้นะคะท่านผู้ชมก็สามารถโทรมาร่วมบุญกับปู่ได้นะคะปู่กำลังนี่นะคะ กำลังรื้อนะคะแล้วก็ ทำหลังคาใหม่นะคะแล้วก็ เหมือนจะดีดยกขึ้นให้สูงกว่าเดิมนะคะท่านผู้ชมนะก็สำหรับใครที่อยากร่วมบุญนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ปู่เลยนะคะเดี๋ยวลงให้ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของปู่อุบลธุดงค์อุบลกันเลยนะคะ
ครับกราบนมัสการครับปู่
อาเจริญพรโยม
ครับโอ้วันนี้เดินทางมาถึงวัดเลยนะครับผมเนาะมาตามแนวทางของปู่ถึงวัดเลยที่ผ่านมาแอดมินก็ได้โทรสัมภาษณ์งวดนั้นปู่ก็665 3ตัวแตกเลยนะครับผม แม่นเหมือนกันนะแนวทางของปู่ แล้วเลขปู่เหตุผลที่ว่าทำไมแอดมินถึงว่าแม่นเพราะว่าเลขปู่มีไม่เยอะ
ก็แค่นี้
ครับบางงวดก็2ตัวบางงวดก็3ตัวนะปู่เนาะแต่ว่าแอดมินนั่นที่ว่าทำมาสูตรคำนวณของแต่ละอาจารย์เนี่ยมีหลายตัวมากนะปู่
สามตัว เยอะ
ของปู่เนี่ยครับผมถือว่าแม่นแขนแล้วก็เข้า3ตัวบ่อยด้วยนะครับ ถือว่าแม่นนะเพราะว่าปู่ให้มาแค่บนหางเดียวแล้วก็ล่างแค่หางเดียวมันออก665 995ของปู่นี่มาตรงๆเลยนะครับงวดนั้นงวดที่ผ่านมาเนาะ ครับ ทีนี้งวดนี้ของปู่คำนวณไว้หรือยังครับปู่
เสร็จเรียบร้อย
คำนวณไว้แล้วนะขออนุญาตดูนะครับปู่ ครับ ครับขออนุญาตถามปู่หน่อยครับของปู่นี่เข้ามากี่งวดแล้วครับปู่
จำไม่ได้ แต่จำได้62
อ๋อ
จำได้งวด
งวด
แล้วก็มา
เข้าจนจำบ่ได้
665นะ 995
โอ้ครับถูกจนจำไม่ได้เลยใช่ไหมครับปู่
จำไม่ได้
โอ้ โอ้ครับ ของปู่เนี่ยเวลาพอหลังจากเลขออกปั๊บปู่คำนวณไว้เลยใช่ไหมครับปู่
แม่น ออกข้างล่างมาปุ๊บก็คำนวณเลย
อ๋อครับ โอ้ครับ
จะใส่ข้างล่างคำนวณ
ครับปู่ อ๋อต้องปู่ต้องใช้ข้างล่างตั้งใช่ไหมครับปู่
ข้างล่างมันตั้งมันออก0ก็0 1นี่
อืมครับ
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ครับปู่
0 ว่าเดี๋ยวเอาอะไรแบบนี้มันสิหาเลขดับ
ครับปู่
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ดับ0นี่มาหลักร้อย
อ๋อ งวดนี้ศูนย์มาหลักร้อย
มันออก 5 9 9 0 1 2 3 4 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่9มาหลักร้อยถูกไหม
อืมครับ อืมครับปู่ครับ งวดนี้ศูนย์มาหลักร้อย
0หลักร้อย
อืมครับ
ใครมีเลขสองตัวแม่นๆจับ0ใส่เลย
ครับปู่ ศูนย์สมมติมีเลขสาม กับเลขห้าเอาศูนย์ใส่หลักร้อย053อย่างนี้
053
อืมครับ ก็คือว่าศูนย์เนี่ยมาหลักร้อยมีเปอร์เซ็นต์มาหลักร้อยเยอะใช่ไหมครับปู่
หลักร้อยเยอะ
อืมครับ
หลักร้อยหาง่าย
ทีนี้ขอ อืมครับ
เช่นผมบังภูเขา
เส้นผมบางภูเขาเนาะ <chuckles> ครับเหมือนที่เราคิดว่าเนาะ เลขที่ว่าเราคิดว่ามันจะไม่ออกแล้วที่ออกไปแล้วเนาะมันยังวนกลับมาออกอีกได้เนาะปู่เนาะ
ได้
อืมครับ
เอานะ จะบอก
ครับปู่
เมื่อก่อนออก59ไหม
ครับปู่
แล้วก็มาออกอะไรไอ้
ครับปู่
62 962นะ
ครับ
นั่นแหละหลักร้อยเอามาจากสองเลขสองตัวข้างล่างเอาเลขท้ายตัวท้ายมัน
อ๋อครับปู่
งวดนี้มัน0 0
ครับ
0 0เอาหลักร้อยแหละเอา0
ครับปู่
แค่นั้นแหละ
ครับ
นี่บอกให้ฟังนะ
อืมครับครับโอ้แต่ส่วนใหญ่ของปู่เนี่ยเวลาถูกสามตัวบนเนาะปู่เนาะ
ถ้าเข้าเข้า
เวลาเจ้าเข้านี่ก็สามตัวจังๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับแล้วก็สูตรคำนวณที่ปู่ใช้ในการคำนวณเนี่ยบนกับล่างเนี่ยมันคนละสูตรใช่ไหมครับปู่
คนละสูตรข้างบนไม่เคยเอาทำ
อ๋อคนละสูตรเนาะ ข้างบน
นี่จะทำไว้เลยเนี่ย
อ๋อ
นี่ศูนย์เนี่ย มันออก0 0ตั้ง0 0 1 2 3 4 5 6 7 8
ครับปู่
8แล้วก็9 0นี่ ออกมานี่ออกข้างนี้สองตัว9 0นี่
อ๋อ อันขออนุญาตถามปู่หนะครับอันนั้นคืออะไรครับปู่
ก็ชุดคำนวณแบบนี้
อ๋อสูตรคำนวณโอ้ยขออนุญาตส่องให้ FC ดูได้ไหมครับปู่
เอาส่งได้
อ๋อครับ
คำนวณ
สูตรคำนวณ
เอาข้างล่างคำนวณ
อ๋ออ๋อสูตรคำนวณของปู่ปู่จะเอาข้างล่างคำนวณ อ๋อ โอ้แต่ละสูตรปู่สูตรนี้ปู่เป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองใช่ไหมครับปู่
คิดมาเอง
อืมไม่เหมือนใครเลยเนาะสูตรของปู่นะครับท่านผู้ชม
นี่มันออก59นี่ใช่ละ9 9นี่9 0 1
ปู่
ไม่ครบไม่ครบมัน9ตัวเนี่ย
อืม
ล็อกเนี่ย9ตัวแล้วจะเอาเครื่องเลขข้างนอกตัว
ครับปู่ อืมครับ ก็คือปู่จะจับในตารางนี้ใช่ไหมครับปู่ที่ว่าเห็นสองตัวนั้น
นี่แหละที่ทำไว้เนี่ยเนี่ย
อืมครับ
นี่แล้วคำนวณเสร็จปุ๊บก็มามองใส่นี้
อ๋อคำนวณเสร็จก็มามองใส่ตัวนี้
มามองใส่เนี่ยเขาเรียกว่า
ตัวนี้คือคู่ที่จะ
เขาว่าสูตรเป็นหลักหลักละ6ตัว
ครับปู่
นะ
อืมครับ
นี่ 59ก็มีไง
ครับ
59นี่
59ก็มีเนาะปู่เนาะ
62นี่62
62ก็มี
นี่62ก็มี 6นี่ 62นี่
อ๋อ ครับครับปู่62ก็มีเนาะ อืม
น้อยแค่นี้
คำนวณได้หลักไหนมาจับเอาในตัวนี้
แล้วก็มองใส่พวกจุ่มพวกเนี้ย
อืมครับ
ถ้ารูดก็รูดนี่6ตัว
ครับปู่ อืมถ้าหลุด6ตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ถูกแน่นอน
ถูก
โอ้ครับผม
นี่ก็ที่เขาให้ไปดูนะ
ครับครับปู่
แต่ไม่ได้ทำตัวนี้ออกมาให้ดู
อืมครับครับครับ ก็คืองวดนั้นที่ถูกที่ปู่ถูก3ตัวนี้มีญาติโยม FC เขาร่วมบุญมาบ้างไหมครับปู่
มี
ก็มีอยู่เต็มก็ไม่เยอะ
มัน ได้รู้สึกจะเป็นหมื่นกว่าบาทนะ
อ๋อครับครับครับอ๋อปู่กำลังจะสร้าง
นี่ก็เนี่ยก็สร้าง
ศาลา
เปลี่ยนหลังคามันรั่ว
เปลี่ยนหลังคามันรั่วใช่ไหมครับปู่ อืมตอนนั้นที่แอดมินมารอบก่อนเนาะปู่เนาะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้รื้อเลย
ยังไม่ได้รื้อเลย รอบนี้แอดมินมาได้รื้อแล้วนะครับผมเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชมด้วยแต่ถ้างวดนี้ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับปู่อีกอยากจะร่วมบุญกับปู่ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ปู่ได้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ เดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรปู่ให้เนาะอยากมีบุญสัมพันธ์กับปู่เนาะก็สามารถติดต่อสอบถาม
ปูเอาลงก่อนก็ได้จ้ะ
ปู่ลงก่อนก็ได้ครับ โอเค
ปูเอากระดาษลงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับทีนี้ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ ผีที่เคยมาบอกปู่เนี่ย
ไม่มา
อยู่ตรงไหนครับปู่
อยู่ข้างในพวกตายโหง
อ๋อผีตายโหงอยู่ในป่าช้าใช่ไหมปู่
โอ้ยหลายศพ
อ๋อ ครับปู่ เขา ผีตายโหงนี่ธรรมดานี่เขาจะไม่ฝังเอ้ยเขาจะไม่เผาใช่ไหมปู่
ฝัง3 ปีค่อยเอากระดูกขึ้นมาเผา
อ๋อฝัง3 ปี ทำไมเป็นเพราะอะไรครับปู่ทำไมเขาถึงไม่เผาครับ
ไม่รู้ตาม ประเพณี
อ๋อถ้าเผามันจะเฮี้ยนใช่ไหมปู่เกี่ยวไหมครับ
มันจะเฮี้ยน
อืมครับครับก็คือผีที่ว่ามา
แถวบ้านนี้ก็จะฝังตายโหงมาก็จะมาฝังที่นี่1 2 3หมู่บ้าน เอามารวมนี่
โอ้สามหมู่บ้านจะมาฝังอยู่วัดปู่วัดเดียว
วัดเดียว
อืมก็ไม่น่าแปลกเนาะปู่เนาะรู้สึกว่าวัดปู่นี่จะอยู่ลึกที่สุดนะครับค่อนข้างที่จะเข้ามาในป่าเลยแหละเนาะ
ก็เป็นป่าช้า
ครับเป็นป่าช้าล้วนๆอืมครับ
นี่เขตมันถึงนี่แต่ก่อน
ตอนนี้มันเป็นวัดหรือยังครับปู่หรือเป็นสำนักสงฆ์
ยังมีสำนักสงฆ์เลย
อ๋อยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับท่านผู้ชม
นี่กำลังจะวิ่งนี่ขอซื้อที่เขา6 ไร่นี่
อ๋อครับ
ต่อลงไปเนี่ย
ครับปู่
จะทำเป็นล็อกใหญ่ขายเผื่อ FC คนไหนก็อยากจะ อนุโมทนาบุญกับ
อืม
บริจาคที่
ครับครับ
ดินไง
ครับปู่
ทำเป็นล็อกเป็นล็อกไว้
อืมครับ ก็ยังอยากจะสร้างให้มันน่าอยู่ให้มันแบบ
ไม่ให้มันสมบูรณ์แบบ
เรียบร้อยกว่านี้นะปู่ ครับให้มันสมบูรณ์นะปู่เนาะ เวลาทำวัดเย็นเวลาญาติโยมมาวัดอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่ อืมครับ
นี่เราขนออกมาเนี่ย จากข้างใน
อืมครับก็คือว่ายังเป็นสำนักสงฆ์อยู่เนาะ
สำนักสงฆ์
ก็ยังไม่ได้เป็นวัดเนาะนะครับก็ยังต้องบูรณะอะไรอีกหลายๆอย่างเลยใช่ไหมครับปู่
ผู้หลายอย่าง
อืมทั้งกุฏิพระทั้งอะไรเนาะ ก็ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่เพราะว่า
ขายเข้าประจำ
อ๋อสายเข้าประจำ อืมครับก็เนาะจะได้เป็นประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ชมไปเลยว่าถ้าใกล้ๆวันเลขออกนี่ ขออนุญาตเนาะ อย่าโทรมากวนปู่มากเนาะบางทีปู่ต้องทำวัดทำอะไรหลายอย่างเนาะปู่เนาะ ถ้าเกิดว่าจะดูแนวทางตัวเลขนี้ให้ดูในช่อง
กลางวันมาโทรมาได้กลางวัน
อืมครับ
เดี๋ยวนี้เราทำวัด
ครับ
นี่ที่ออกพรรษาแล้วไม่ค่อยทำเท่าไหร่ทำเฉพาะวันพระอย่างเดียว
อืม ครับครับปู่เนาะ อืมส่วนใหญ่ก็ใกล้ๆเลขออก FC ก็โทรมาถามเลขกันเยอะแล้วเนาะ นะครับ
ที่แรกตั้งใจจะไม่ลงนะงวดเนี่ย
อ๋อปู่จะไม่ลงใช่ไหมครับปู่
กาจะไม่ลงนะ
ทำไมล่ะครับปู่
มันมีคนหนึ่ง เลขก็ไม่เข้าไม่ต้องโทรมาไม่ได้โทรไปแล้วโทรมาก่อนนี่
อ๋อเป็น FC ใช่ไหมครับ
เป็น FC
อืมครับ
นั่นแหละ
อืมครับไม่เป็นไรเนาะก็แต่
โอ้ยเป็นไรเราคุยคนละช่อง
ครับก็คือว่าแต่ละคนนี่มีไม่เหมือนกันนะปู่เนาะนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
นะครับ
คนเขาพูดดีงวดนี้ไม่เข้างวดหน้าเอาใหม่เนาะปู่
ครับ ครับบางคนก็ให้กำลังใจปู่เนาะ
ให้กำลังใจ
แนวทางก็มีเข้ามีหลุด
มันก็ธรรมดาอยู่แล้ว
เวลา ครับแต่ว่าเวลาเลขเข้านี่โอ้ยชมยอดีเนาะปู่เนาะ ครับ
มันได้1กับ2นะ
ครับปู่
ได้1กับ2บาททีนี้ก็ได้6ได้7
อืม
6 2นี่ไม่จับแต่7 1 มันถูกไปงวดก่อนมันจะมาออกอีกแล้วข้ามไปงวดเดียวใช่ป่ะ
โอ้ครับ ไม่คิดว่ามันจะมาออกใช่ไหมปู่
ไม่คิดว่าจะไม่ออก
แต่ในสูตรมันมี
มี
อืมนี่แหละด้วยความที่ว่าเราคิดไม่ถึงหรือเปล่าเนาะปู่เนาะ
ใช่
มันนี่นะครับแล้วก็ไอ้เลข00นี่ไม่คิดว่าจะมาออกเหมือนกัน โอ้ไม่น่าไม่คิดว่ามันจะมาออกเนาะปู่เนาะ
นี่มันชนกันนะ1กับ1นะ
โอ้ครับ
งวดที่แล้วมัน0กับ0
ครับปู่อ๋องวดนี้11
1 1
โอ้ครับ
นั่นแหละแค่นั้นแหละนะ
โอ้ที่ปู่ให้มาบน073
073
ล่าง11
11 ก็ไหนแค่นั้น
โอ้แค่นี้ใช่ไหมปู่
แค่นี้
โอ้สองตัวแขนๆนะครับท่านผู้ชมบนล่างอย่างละหาง ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุน สูตรคำนวณไม่เคยมีน้อยขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างต่ำต้อง4ตัว5ตัว5หางประมาณนี้แต่ของปู่บนล่างอย่างละหางแค่นั้น นะครับผม แล้วก็ปู่ให้วิ่งบน7วิ่งล่าง1ใช่ไหมครับปู่
ใช่
อืม ปู่ตั้งแต่หลังจากที่เลขออกมาแล้วนี่ปู่นิมิตมีนิมิตดีไหมครับปู่
ไม่เคย ไม่เคยนิมิตไม่เคยฝัน
อ๋อครับปู่ไม่ฝันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ฝันขนาด697
ครับ
ถูก3ตัวนะเอามาไว้นะ
ครับ
เอามาไว้ที่หัวนอนยังไม่ฝันอะไรเลย
โอ้ครับยังเฉยๆใช่ไหมปู่
ใช่
ขนาดเลขถูก3ตัวก็ยังเฉยๆ
เฉยๆ
อืม
มันออก697อ่ะข้างล่างมันออก67
ครับปู่
อ่ะใช่ป่ะ
ครับปู่
เออข้างบนนะข้างบนออก6
อืมครับ โอ้แสดงว่าปู่นี่ถ้าเกิดมานี่มา3ตัวเลยนะครับท่านผู้ชมนะอย่าเผลอนะครับบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าอย่าเผลอเนาะถ้าเกิดว่าไม่แน่ที่ปู่ไม่ออกเนี่ย ถ้าไม่ปู่ไม่ออกงวดนี้ท่านผู้ชมอาจจะเสียดายก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะดีนะที่แอดมินเนี่ยมาตามถึงวัดเลยก็เลยได้แนวทางของปู่ท่านเนี่ยฝากตอนท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเนาะนะครับผม ก็คือขออนุญาตถามที่มาที่ไปของผีตายโหงที่มาบอกปู่หน่อยครับเขาเป็นใครมาไงครับปู่
ก็ลูกหลานนี่แหละ
โอ้
มันผูกคอตาย
อ๋อผูกคอตายด้วย นะครับท่านผู้ชมเนาะก็น่าเห็นใจเนาะ
21 ไร่นะทั้งหมดเนี่ย
ป่าช้าใช่ไหมครับปู่
ป่าช้า
อืมครับครับ ก็คือว่าหลังจากที่มาบอกปู่รอบนั้นก็ไม่มาอีกเลย
ก็ไม่มา
เนาะน่าจะมาบอกอีกเนาะเผื่อถูกจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เนาะปู่เนาะ
มันออกงวดนั้นมันออกมันตกน้ำตายมันพาลูกมันมาบอกมาตะโกนบอกอย่างนี้
ครับ
มันบอกมันหาข้าวมาให้วางไว้ที่โต๊ะแล้วก็บอกว่าอะไรเลขอะไร41หรือเปล่านี่แหละ
อ๋อ
งวดนั้นน่ะ
ผีตายโหงตกน้ำตายใช่ไหมปู่
ไม่ ให้ตกน้ำไหน มันไปอาบน้ำแล้วก็ช็อกมา
อ๋อช็อก อืมครับปู่แสดงว่าปู่อยู่นี่ก็มีผีนี่มาบอกเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับปู่
โอ้นานๆมันจะเข้ามา
อืมครับครับ อืม ก็คือสำหรับแนวทางของปู่เนาะก็เน้นทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะว่ามันมีเลขแค่2ตัว ครับส่วนตัวนี้ปู่จะมีเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่เพิ่มนะแค่นี้ปล่อยแค่นี้
อืมครับโอ้แขนๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันเข้ากับอายุแม่พอดีนะเนี่ย
อ๋ออายุแม่ของใครครับปู่
แม่ของปู่นี่อยู่นี่
อ๋อแม่ของปู่ใช่ไหมครับ
ใช่แม่กับพ่อก็อยู่นี่
เจ็ด71เอ้ย73
73
โอ้73โอ้แสดงว่าปู่ก่อนที่ว่าเลขจะตรงเลขสูตรคำนวณของปู่จะตรงเนี่ยปู่ฝันเกี่ยวกับแม่ด้วยใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้ฝัน
ไม่ฝันเพียงแต่
อ๋อ
นึกคิดว่า ถ้าเลขเข้างวดนี้จะไปซื้อธาตุมาให้แม่
อ๋อ
ให้แม่กับน้องเขยน้องกับพี่ชาย
ครับ ครับปู่ อืม
มาสองธาตุมาทำมาเนี่ยข้างๆหัวกุด
อืมครับปู่ แต่อายุของแม่ปู่ที่เสียไปแล้วเสียตอนอายุ73 อืม73 เนาะ
73ออกประจำนะเนี่ยอยู่นี่
ครับ ออกประจำเลยใช่ไหมครับปู่
ออกประจำ
อืมครับ ครับปู่ก็เลยว่าเนาะงวดนี้ปู่อยากจะสร้างอยากจะมุงหลังคาให้มันเสร็จใช่ไหมครับปู่
เออใช่
อืมก็คืองบมันเยอะไหมครับปู่ประมาณเท่าไหร่ครับปู่
ประมาณ70,000นี่แหละ
ประมาณ70,000มุงเฉพาะหลังคาอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
มุงเฉพาะหลังคาอย่างเดียวพวกข้างล่างนี้จะเทพื้นใหม่
อืมหลังข้างล่างก็เทพื้นใหม่
ยกหน้าต่างขึ้นอีกหน่อย
เป็นกระเบื้องสันไทยอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่หลังคาอ๋อสันไทยเนาะ
สันไทย
ครับ ก็คือว่าวัดก็อายุหลายปีแล้วเนาะก็
35
35ปี
พอสร้างขึ้นมาพ.ศ. 35
อืมครับก็ชำรุดไปตามกาลเวลาเนาะปู่ท่าน
นี่ยังไม่ได้บวชเลย ยังอยู่แถวมินบุรี ทำงานอยู่นะ
อ๋อครับสร้างตั้งแต่ปู่ยังไม่ทันได้บวชเลยใช่ไหมครับปู่
ยัง
อืมครับครับ
ก็บวชมานี่มันก็11 พรรษาพอดี
อืมปู่บวช11พรรษาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้แสดงว่าศาลาเนี้ยอายุนานพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คือว่าปู่อยากจะบูรณะใหม่หลายอย่างเลย FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับปู่นะครับ อยากจะร่วมบุญหรือว่าอยากมีบุญสัมพันธ์กับปู่ก็สามารถติดต่อสอบถามปู่ได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำตัวเลขโชคลาภมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมขอบคุณปู่มากๆครับขอบคุณครับผม
ก็เลยทำเดียว
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะมี 073 แล้วก็ 11 ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับผู้ที่ร่วมบุญมากับปู่ธุดงค์อุบลนะคะก็วันนี้ได้มาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่าปู่นี่กำลังได้สร้างจริงๆนะคะท่านผู้ชมได้ต่อเติมจริงๆนะคะก็ได้ แรงศรัทธาจากท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมก็ใครอยากมาร่วมบุญปู่เพิ่มก็โทรได้ที่ 0802342632 นะคะฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ